สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็มีหวยฮานอยครับ งวดประจำวันที่ 11 พฤษภาคม 2564 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยครับ ทั้ง 3 ฮานอยนะครับฮานอยพิเศษ ทำการออกในเวลา 17:15 น.ถึง 17:30 น.ครับฮานอยปกติธรรมดาทำการออกในเวลา 18:15 น.ถึง 18:30 น.และฮานอย VIP ครับ ทำการออกในเวลา 19:15 น.ถึงเวลา 19:30 น.ผมก็ได้คำนวณสูตรมาลงให้กับสมาชิกท่านผู้ชม ได้ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการหาซื้อสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอย จับคู่เด่น3ตัว2ตัวบนล่างเพื่อหาเลขคู่เด่นเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอย วงเล็บเปิดพิเศษปกติ VIP วงเล็บปิดเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 10 พฤษภาคม 2564 กันก่อนครับผลการออก หวยฮานอยพิเศษครับรางวัลเลขท้าย4ตัวออก 1354 ครับเลขท้าย3ตัวบน354เลขท้าย2ตัวบน54ครับเลขท้าย2ตัวล่าง33ครับ33 2ตัวล่างครับ หวยฮานอยปกติครับเลขท้าย4ตัวออก4247ครับ เลขท้าย3ตัวบนออก247 2ตัวบน47ครับเลขท้าย2ตัวล่างออก34ครับ และหวยฮานอย VIP ครับเลขท้าย4ตัวครับออก0905ครับ เลขท้าย3ตัวบนออก905 2ตัวบนออก05เลขท้าย2ตัวล่างออก30ครับ30เลขท้าย2ตัวล่างครับนี่คือผลการออกสลากหวยฮานอย ทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติ VIP งวดประจำวันที่ 10 พฤษภาคม 2564 ครับมาสรุปเลขสูตรที่จะลงคลิปไปในงวดวันที่ 10 นะครับในงวดวันที่ 10 จากการสรุปเลขนะครับ สรุปเลขเด่นนะครับตามเลขตามสูตรที่สรุปไว้ครับ ในชุดนะครับในชุด2ตัวนะครับในชุด2ตัวบน ก็ถือว่า หลุดตามไม่มาในชุด2ตัวบนครับไม่มาตามสูตรครับส่วนสรุปชุดเด่นครับ สรุปชุดเด่นนี้ จะมาอยู่ที่ 0330 ครับมาอยู่ในหวยฮานอย VIP ครับ อยากเป็นตัวกลับกันนะครับคือ30ครับส่วนชุด3ตัวครับชุด3ตัวหวยฮานอยนะครับ พิเศษซึ่งออก354ครับ354ก็เป็นที่น่าเสียดายครับเพราะว่า ให้เด่นไป358แล้วก็353เฉียดตัวเดียวครับ เฉียดตัวเดียวนะครับในชุด3ตัวบนครับเฉียดตัวเดียวครับส่วนในชุด2ตัวล่างครับในชุด2ตัวล่างก็ถือว่า ในหวยฮานอยนี่คือว่า ในชุด จับ ในชุดสลับ จับไม่เข้านะครับเพราะว่า ในชุดสรุปชุดเด่นนะครับในชุดเด่น เด่นบนล่างครับมาไปที่กลับตัวครับ03นะครับ03ก็เป็นที่น่าเสียดายครับใน งวดประจำวันที่10นะครับเพราะการออกสลากหวยฮานอยค่อนข้างที่จะออก ย้อนหลัง ในหลายๆงวดที่ผ่านมาครับผมที่ลงคลิปไปในงวดวันที่9นะครับ ในงวดวันที่9นะครับในชุดเด่นนะครับในชุดเด่นที่สรุปไว้นะครับ มาทั้ง43 34 74 47มาทั้งหมดนะครับแต่ว่าย้อนหลังครับแต่ว่าหวยฮานอยก็ จะเป็นเช่นนี้นะครับที่สรุปเลขเด่นไว้นะครับจะมาย้อนหลังหลายงวดครับที่ผ่านมาครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายกับสมาชิกทุกท่านนะครับเพราะว่าการคำนวณสูตรนี้ หวยฮานอยทั้ง3ฮานอยนี่คือว่า บางงวดก็มาตามสูตรครับบางงวดก็หลุดสูตรไปก็ต้องขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เพราะการสูตรการคำนวณก็มีโอกาสที่จะหลุดบ้างเข้าบ้างครับ ก็เป็นธรรมดาครับเพราะว่าการคำนวณสูตรตามทาง ถ้างวดไหนไม่ตามสูตรก็ถือว่าเปลี่ยนสูตรครับในงวดนี้ผมก็จะ พยายามที่จะหาข้อมูลให้กับสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางกันอีกเช่นเคยนะครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับจากสูตรที่คำนวณได้นะครับ ผมได้นำเลขท้าย3ตัวหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา 18:30 น.ครับซึ่งออกเลขท้าย3ตัวบนออก247ครับ247มาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณนะครับหลักร้อยคือเลข2ครับ ผมได้นำเลข2คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่น4ตัวครับ2570ครับ2570นะครับหลัก10คือเลข4ครับผมนำเลข4นะครับมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก10ได้เลขเด่น4ตัวครับ1469ครับ1469เป็นเลขเด่นประจำหลัก10ครับหลักหน่วย4ตัวครับหลักหน่วยครับคือเลข7นะครับ ผมนำเลข7มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่น4ตัวครับ1267ครับ 1 2 6 7 นะครับนี่คือเลขสูตรที่คำนวณได้ครับหลักร้อย หลักสิบและหลักหน่วยครับมาดูการจับคู่ชุด 2 ตัวบนนะครับผมนำหลัก10 4 ตัว 1 4 6 9 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวครับ 1 2 6 7 ครับจะได้ชุด 2 ตัวบนนี้ครับ1วางหลัก10ครับจับคู่กับหลักหน่วยนะครับ4 ตัวครับจะได้1 1 1 2 1 6 1 7 ครับ6วางหลัก10ครับจับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้4 1 4 2 4 6 4 7 ครับ6วางหลัก10นะครับ โทษนะครับเพราะว่า4วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวได้4 1 4 2 4 6 4 7แล้วก็6วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัว จะได้6 1 6 2 6 6 6 7 ครับ9วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้9 1 9 2 9 6 9 7 ครับทั้งหมด16ชุดนะครับใน16ชุดนี้มาได้ ทั้ง3ฮานอยครับฮานอยพิเศษปกติและ VIP ครับแต่ในสูตรนี้เน้นไปที่ฮานอย ปกตินะครับในรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.นะครับส่วนเลขชุดเด่นครับ จาก16ชุดผมจะสรุปชุดเด่นให้สมาชิกดูนะครับหลัก10ครับ4ตัวนะครับ1 4 6 9ครับผมเน้นไปที่เลข4ครับดึงเลข4ดึงเลข9ครับ2ตัวครับเน้น4กับ9ครับวางหลัก10ครับ หลักหน่วยครับ4ตัวครับ1 2 6 7ครับผมเน้นไปที่เลข1ครับ เน้นไปที่เลข1เน้นไปที่เลข6ครับดึงเลข1เลข6วางตำแหน่งหลักหน่วยครับผมจะนำหลัก10เลขเด่น2ตัวครับ4กับ9ครับจับคู่กับหลักหน่วยเลขเด่น2ตัว1กับ6จะได้ชุดเด่น2ตัวบนนะครับจากทั้งหมด16ชุดก็จะเหลือ4ชุดครับ ใน4ชุดก็จะมีเลข4 1 4 6 9 1 9 6ครับ4 1 4 6 9 1 9 6 4ชุดนะครับเป็นชุด2ตัวบนชุดตรงๆก็มาลุ้นกันครับใน4ชุดนี้จะมาตามสูตรที่คำนวณนี้หรือไม่ครับถ้าหากสมาชิกท่านใดครับที่ มีแนวทางการคิดคำนวณสูตรได้เลขเด่นหลัก10หลักหน่วยนะครับนำมาเทียบมาชนกันครับจะได้ตัวเด่นที่ตรงใจท่านมากที่สุดนะครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าจะมาตามสูตรหรือไม่ครับส่วนในชุด3ตัวครับในชุด3ตัวผมจะดึงหลักร้อยครับ หลักร้อย4ตัว2570ครับ2570ผมดึงเลข5ครับเน้นไปที่เลข5ครับ เน้นไปที่เลข5เน้นไปที่เลข0ครับดึง5กับ0ครับวางตำแหน่งหลักร้อยครับนำมาจับคู่กับ ชุดเด่น2ตัว4ชุดครับ4 1 4 6 9 1 9 6จะได้ชุด3ตัวบนดังนี้ครับ ชุด3ตัวบนหวยฮานอยนะครับ4 5วางหลักร้อยครับ5วางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่นนะครับ2ตัว4ชุดครับจะได้5 4 1 5 4 6 5 9 1 5 9 6ครับ0วางหลักร้อยครับจับคู่ชุดเด่น 4 ชุดนะครับ 2 ตัว 4 ชุดจะได้ 041 046 091 096 ครับ ทั้งหมด 8 ชุดครับ ในชุด 3 ตัวบนหวยฮานอยครับ มีทั้งหมด 8 ชุด ชุดเต็มๆครับ ส่วน ชุดเด่นครับ ผมสรุปความน่าจะเป็นให้สมาชิกได้รู้ครับ จากทั้งหมด 8 ชุด ผมจะสรุปความน่าจะเป็นไว้ที่นะครับ สรุปเด่นไว้ที่ 2 ชุดครับ ชุดเด่นเน้นไปที่ 046 ครับ 046 ชุดรองเน้นไปที่ 596 ครับ 046 และ 596 ครับ เป็นชุดเด่นและชุดรองครับ ส่วนชุด 2 ตัวครับ ชุด 2 ตัวจากทั้งหมดสรุปมา 66 ชุด เหลือ 4 ชุด 41 46 91 96 ก็จะเหลือชุดเด่น 2 ชุดครับ เน้น 46 ครับ รอง 96 ครับ ก็ต้องมาลุ้นกันครับ นี่คือชุดเด่นชุดรอง 3 ตัวและ 2 ตัวบนหวยฮานอยครับ เน้นไปที่ฮานอยปกติธรรมดาครับ ในรอบ 18:30 นาทีครับ แต่หวยสูตรนี้มาได้ทั้ง 3 ฮานอยนะครับ มาได้ทั้ง 3 ฮานอย แต่แนวทางการคิดการคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกตินะครับ นี่คือข้อมูลแนวทางชุด 3 ตัวบนครับ ส่วนในชุด 2 ตัวล่างครับ ในชุด 2 ตัวล่างงวดล่าสุดนะครับ ออก 3 4 ครับ ออก 3 4 ในชุด 2 ตัวล่าง 3 4 หลัก 10 คือเลข 3 ครับ หลักหน่วยคือเลข 4 ผมนำเลข 3 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยนะครับ ได้เลขเด่น 4 ตัวครับ 2570 ครับนำเลข 3 คำนวณครับ ได้ 2570 นะครับ หลักหน่วยครับ จากการนำเลข 4 มาคำนวณครับ ได้เลขเด่น หลักหน่วย 4 ตัวครับ 2570 เช่นเดียวครับ 2570 นะครับ เช่นเดียวกันเลยครับ มาดูการจับคู่ครับ หลัก 10 หลักหน่วยครับ หลัก 10 4 ตัวครับ ผมดึงเด่นมา 2 ตัวครับ เน้นไปที่เลข 5 ครับ เน้นไปที่เลข 7 ครับ ดึง 5 กับ 7 วางหลัก 10 ครับ หลักหน่วยครับ หลักหน่วย 4 ตัว 2570 ครับ เน้นไปที่เลข 2 ครับ เน้นไปที่เลข 2 เน้นไปที่เลข 7 ครับ ดึง 2 กับ 7 วางตำแหน่งหลักหน่วยครับ ผมจะนำหลัก 10 2 ตัว 5 กับ 7 จับคู่กับหลักหน่วย 2 ตัว 2 กับ 7 จะได้ชุดเด่น 2 ตัวล่างตัวนี้ครับ ก็มี 52 57 72 77 ครับ 52 57 72 77 4 ชุดนะครับ เป็นชุดเด่น 2 ตัวล่างครับ ส่วนชุดสรุปเด่นจาก 4 ชุดครับ ผมเน้นไปชุดเด่นไปที่นะครับ เน้นไปที่ 72 ครับ ใน 4 ชุดนี้ 52 57 72 77 เน้นไปที่ 72 ครับ ชุดรองเน้นมาที่ 52 ครับ มาลุ้นกันครับจะเป็น 72 หรือจะเป็น 52 นี่คือข้อมูลแนวทางเลขท้าย 2 ตัวล่างหวยฮานอยครับ มาได้ทั้ง 3 ฮานอยเลยครับ แต่ในสูตรนี้เน้นไปที่ฮานอยปกติธรรมดารอบ 18:30 นาทีนะครับ นี่คือข้อมูลแนวทางนะครับ มาสรุปเลขสูตรทั้งหมดนะครับ สรุปหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP เลขเด่นทั้งหมด จาก สูตรที่ได้คำนวณครับ ในชุดเด่น 2 ตัวบนล่างครับ ใน 2 ตัวบนล่าง เด่นบนครับ 41 46 91 96 ครับ เด่นล่างครับ 52 57 72 77 ครับ ทั้งหมด 8 ชุดนะครับ ใน 8 ชุดนี้มาได้ทั้งเลขท้าย 2 ตัวบนเลขท้าย 2 ตัวล่าง ทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษปกติและ VIP ครับ มาลุ้นกันนะครับ ในสูตรนี้ ในชุด 8 ชุดนี้จะเดินตามสูตรนี้อีกหรือไม่ครับเริ่มในสูตรข้อมูลนี้ครับทั้ง 8 ชุดนะครับ จะอยู่ที่ฮานอย ชุดไหนครับ เพราะว่าฮานอยในสูตรนี้ผมเน้นไปที่ฮานอยปกติธรรมดามากกว่าฮานอยอื่นนะครับ แต่ในสูตรเลขเด่นนี้มาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับ ส่วนชุดเน้นครับ ชุดเน้น 3 ตัวครับ เน้นไปที่ 046 ครับ 046 2 ตัว 46 ครับ 2 ตัวล่าง 72 ครับ นี่คือชุดเน้นครับ 046 46 และ 72 ครับ ชุดรองครับ 3 ตัว 596 ครับ 96 และ 52 ครับ 596 96 และ 92 ครับ ทั้งหมดนะครับ ชุดเน้น มี 3 ชุดนะครับ 046 3 ตัว 46 และ 72 ครับ ชุดรอง 596 96 และ 52 ครับ ในชุด 2 ตัวครับ 4 ชุดนี้ครับ เป็นชุดเด่นนะครับ เป็นชุดเด่นชุดเน้นนะครับ เป็นชุดเด่นชุดเน้น มาลุ้นนะครับ ใน 4 ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ จะมาทั้ง 3 ฮานอยหรือไม่ แต่ในสูตรนะครับ เน้นไปที่ฮานอยปกติธรรมดามากกว่านะครับ แต่ในสูตรนี้นะครับ ใน 4 ชุดนี้ครับ 4 6 7 2 9 6 9 9 6 5 2 มาได้ทั้ง 3 ฮานอยนะครับ ส่วนท่านใดที่ชอบแนวทางเลขตัวเดียวครับ เลขเด่นบนวิ่งหวยฮานอยปกติธรรมดาครับ ที่เลข 6 ครับ เด่นล่างครับหวยฮานอยปกติธรรมดาเลข 2 มากกว่าครับ นี่คือข้อมูลแนวทาง หวยฮานอยเลยครับ ทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ครับงวดประจำวันที่ 11 พฤษภาคม 2564 ครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมทุกคนครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจนะครับ ข้อมูลนี้เป็นแนวทางสูตรที่คำนวณเท่านั้นนะครับ เลขสูตรนี้จะมาตามสูตรที่คำนวณหรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ในงวดวันที่ 11 พฤษภาคมนะครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมในหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยครับ ทั้ง 3 ฮานอยฮานอยพิเศษฮานอยปกติ และฮานอย VIP ครับ ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชม ดูเป็นแนวทางประกอบกัน ตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆ ลงคลิปให้กับสมาชิก ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปครับไว้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับ ถูกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 11 พฤษภาคม 2564 เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ